โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นะฮะแต่ว่าอยู่ในเซิร์ฟของไต้หวันนั่นเองนะผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดู skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนะมี skin อะไรบ้างนั่นคือรอบนี้คือผมอาจจะ รวม ที่มันมีเลยกันละกันนะครับผมนะเพราะว่าผมขี้เกียจตัดคลิปหรือว่าขี้เกียจทำคลิปแยกนะครับผมนะฮะทีเดียวเลยนะครับผมนะโอเคนะเรามาดูกันดีกว่านะตัวแรกนะฮะก็คือลิปโป้นั่นเองนะครับผมนะนี่เลย โอ้ยอยู่ในเซิร์ฟ beta ฮะมันอาจจะหน่วงนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟของบ้านเรานั่นเองฮะไม่โว้ เท่มากอะครับผมนะมันจะเป็นแบบธีม ขาวๆอย่างงี้นะครับผมนะดูดิโอ้โหโคตรแบบสุภาพบุรุษมากฮะเหี้ยหน้าอย่างงี้แม่งเหมือนฟอเรนเลยฟอเรนใส่ชุดเกราะเพิ่มเหรอแต่มันเท่นะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่านะครับผมนะฮะ โอเคเข้าไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็น skin ให้เราซื้อหรือว่าอะไรนะแต่ถ้าให้ผมดูมันก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ Warrior Pass ป่ะเอฟเฟกต์ก็น่าจะเป็นสีม่วงเชื่อผมดิ เนี่ยเห็นปะไอ้เหี้ย รีวิว skill มาเยอะนะครับผมจนรู้แล้วครับผมนะเห็นไหมสีม่วงประมาณนี้นะฮะอุ้ยไตปุ๊บมีคิตตันนะฮะอุ้ยเท่มากเหมือนทาร่าเลย skill 2มีมังกรสีม่วงครับผมนะฮะ ulti มีดอกบัวใช่ป่าวะดอกบัวดอกกุหลาบวะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เอฟเฟกต์มัน คือมันดูธรรมดาเอาง่ายๆนะครับผมนะผมว่ามันน่าจะเป็นแบบพวก Warrior Pass นะครับผมนะก็ต้องรอดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของซีซั่นไหนนะฮะ ต้องรอดูต่อไป <coughs> ดูดิ ประมาณนี้ สำหรับลิปโป้ ถ้าว้าวก็ไม่น่าจะมีฮะ เนี่ยผมไม่มี โอเคฮะเราไปดู skin ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคฮะตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ เตี๋ยวเซียนนั่นเองนะครับผมนะฮะมาในธีมเดียวกันนะครับผมในสีม่วงๆประมาณนี้นะครับผมนะฮะมันเหมือน skin ตูเลนอะเข้าใจว่าเหมือน skin ตูเลนตอนนั้นอะไอ้ที่แบบว่า มันโซนเดียวกันเลยธีมเดียวกันเลยนะครับผมนะฮะดูดิน่าจะเป็นของ Warrior Pass แหละนะครับผมนะโอเค เข้าไปทดสอบดูฮะ เนี่ยพูดถึงก็เอามาให้ดูเลยนะครับผมนะฮะ เหมือนเนี่ยเห็นปะมันได้เป็นธีมเดียวกันนะแต่มันมาไม่ครบวะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแบบยืนเรียงแบบกันอย่างเท่เลยนี่หว่า นี่ไงมีเทลมีอะไรพวกนี้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะ มันน่าจะแบบธีมเดียวกันแหละนะครับผมนะดูสภาพละ โอเคนะเรามาดูดีกว่าอู้รอบนี้เป็นเตี๋ยวเซียนนะอุ้ยโล่ป้องกันเท่มากครับผมดู โอ้ มีออร่าครับผมนะฮะ ให้ผมเดาก็ยังสีม่วงเหมือนเดิมอะนี่ไง <laughs> โอ้โหเท่นะ วิได้อยู่ได้อยู่ก็ไม่ได้แย่ฮะ แล้วก็ ulti เฮ้ยมีอะไรหมุนๆด้วยทุกคน skin ปกติไม่น่ามีนะ นี่ฮะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ ulti skill 2ประมาณนี้ skill แรกประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคเรามาดู skin ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคตัวต่อไปเป็นของเอนโซนะครับผมนะโอ้ skin ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับธีมเมื่อกี้แล้วนะครับผมนะน่าจะเกี่ยวกับธีมของ ไอ อะไรวะที่ผมรีวิวไปล่าสุดอะเทลไปนะครับดูดิโอ้เท่มากอะย้อมผมสีแดงซะด้วยนะครับผมนะโอ้ หล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเอฟเฟกต์ดูดีกว่าฮะผมคาดหวังไว้เยอะนะเพราะว่า เทลเอฟเฟกต์แบบโคตรเยอะนะครับผมนะกับตูเลนนะครับผมนะเรามาดูของเอนโซกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีเอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหน โอเคเขาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอ้ แค่โมเดลแบบยืนนิ่งๆก็เท่แล้วทุกคนดูดิ โอ้โหคาดหวังฮะคาดหวัง โอ้ยเคียวเผลอมันกด skill 2ไปโอ้ยเป็นเคียวปกติฮะตีก็ประมาณนี้นะครับผมนะเอสโอมันก็เป็นตัวที่แบบเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราต้องลองดูว่าเราคล้องโดนเปล่าดูมันเทียบกับมูนไลท์ได้เปล่าเดี๋ยวต้องดูฮะเพราะมูนไลท์เอฟเฟกต์มันเท่มากฮะ คล้องดู โอ้ย ก็ไม่ได้แย่นะ ใช่ปะไม่ได้แย่นะครับผมนะแต่ผมรู้สึกว่ามูนไลท์มัน เอฟเฟกต์ มันดูเข้มข้นกว่าวะ ของอันนี้มันสีมันดูจางไปจืดจางไปฮะ <coughs> มันก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะนี่ครับผมประมาณนี้ โอ้เวลาติดเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้ก็เท่อยู่เท่อยู่นะครับผมนะ ถ้า warp อะ ถ้า warp ไม่มีนะฮะหรือไม่ก็ ใส่ไม่ติด <laughs> นี่ครับผมโอเคนะก็สำหรับเอโซประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะแต่ให้เทียบกับ เทลมันก็คนละโยนเลย <laughs> โอเคนะตัวต่อไปนะครับผมนะเป็นแวนนั่นเองนะครับผมนะฮะ เอา โหลดยังไม่เสร็จเหรอนี่ครับผมนะฮะได้ข่าวว่ามันเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบฟรีอะไรสักอย่างนะครับผมนะมาเป็น แจกฟรีป่ะอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมเห็นเขาบอกกันนี้นะก็เป็นแบบ ธีมแบบจีนอีกแล้วนะครับผมนะฮะโอเคเข้าไปดูดีกว่า โอเคฮะเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ว่ะตัวนี้ <laughs> skin ตัวนี้นะ น่าจะแจกฟรีแหละนะครับผมนะฮะต้องรู้ว่ามัน ใช่เปล่าวะ ตู่จีนหรืออะไรอย่างงี้อุ้ย เอฟเฟกต์บนหัวเท่อยู่นะดูดิเป็นสีฟ้าฮะ แล้วก็เป็นสีแดงสีแดง stun แน่นอนนะผมนะฮะ โอ้โหสัญลักษณ์เปลี่ยนไปครับผมนะฮะ ลืมดูกงจักรเลย ดาวกระจายก็คล้ายๆแวนแหละนะครับแต่ก็เปลี่ยนอยู่ นี่ฮะประมาณนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงมันมีแบบ มีอะไรติดตีนด้วยครับผมบล็อกเหรอ ริก อะไรวะอ่านไม่ทัน โอเคมาดู ulti บ้างดีกว่า ปังอุ้ยเป็นการยิงอังเปาเหรอเฮ้ย โอ้ยเท่มากทุกคน โอ้ เป็นการแบบปืนเป็นปืนยิงอังเปาก็ออกไปครับผมนะ5แฉกนะครับผมนะ5-6แฉกประมาณนี้ขี้เกียจนับเอาอังเปาไป โอเคฮะมาดู skin ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคฮะตัวต่อไปเป็นอาริสนั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหรอบนี้กลายเป็นเด็กหน่อยเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเค ได้มาธีมเดียวกันกับ ไม่ใช่วะธีมมันคนละธีมเลยนะครับผมนะนี่ฮะมันเหมือนไอธีมของลิเลน่าเลยวะทุกคน ที่มันมี skin หนึ่งคล้ายๆอย่างเงี้ย โว้วโว้วโว้วอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วฮะวิ่ง ได้อยู่นะ สวยอยู่นะครับผมนะฮะ ตีปกติโอ้โหลูกเบลอเลยเฮียโคตรเท่ฮะ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเฮียเท่อยู่เท่อยู่ลูกเบลอเลย <laughs> แล้วก็โยนนี่ไปฮะประมาณนี้ skill มิโล ทำไมธีมจีนมันเยอะอย่างวะ เทนเซ็นก็มาจากจีนนี่หว่า เอ้ยมีลูกไก่ <laughs> โอ้ลูกไก่ครับผมนะ ulti กลายเป็นลูกไก่วะทุกคนไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ มันโยนลูกไก่ไปปะ ไม่น่าใช่วะ มันจะเป็นเด็กที่แบบเด็กเฮียอะไรนะมันโยนลูกไก่ไปเนี่ยใช่บอกว่า <laughs> เนี่ยแต่ว่า ulti มีลูกไก่มาฮะลูกไก่ลูกเป็ดลูกนกปะ นี่ฮะ โอ้เท่อยู่เท่อยู่ ประมาณนี้นะฮะของอลิสนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า โอเคตัวต่อไปนะครับผมนะโอ้โหเป็นของด้วงนั่นเองนะครับผมนะเว็บแรกที่ผมเห็นนะ <laughs> กูก็นึกว่าบาคุกัน <laughs> อุ้ยเหี้ยแก่ไปแล้วกูโอ้โหนี่ฮะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะโอ้เป็นด้วงที่แบบกลายเป็นหุ่นยนต์นะครับผมเอ้ยเหมือนมันจะมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอที่แบบว่าด้วงหุ่นยนต์เลยประมาณเนี้ยเดี๋ยวดูดิเนี่ยเห็นปะ เป็น AIC นี่ฮะมีอยู่ละแต่ว่าอันนี้มันแบบ มาเป็นแบบบาคุกันเลยจริงๆนะเนี่ยดูดิ โอเคเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่านะฮะให้ผมเดามันก็ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์หรอกมันน่าจะมาพร้อมกับแวนอะผมว่า แจกฟรีปะต้องรอดูฮะ โอเคครับไปอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ เฮ้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขายก๊อกเลย นี่ฮะ เข้ามาแล้วก็เหมือนด้วงปกติครับผมนะแต่อยู่หน้าเกมแม่งเหมือนบาคุกันเลยแต่สีลายก็เหมือนบาคุกันเลยนี่ โอ้บินนะประมาณนี้นะยังมีเอฟเฟกต์สีเขียวเหม็นหึงอยู่นะครับผมนะ จบแล้วอ้าวเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับผมนะนี่ เฮ้ยเอ้าไม่เห็นด้วงเหรอ น่าจะยัง bug ปล่อยลูกเด็กไปไม่เห็นด้วงนะครับผมนะ โอเคนะเอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะ เฮ้ยเหมือน skill พุ่งชนมันเปลี่ยนปะ ไอ้พุ่งเขาเรียกพุ่งงัดอะ เดี๋ยวลองดูกัน เฮ้ยมันทำไงวะให้แบบว่าเอาเขาจิ้มอะมันต้องโดนฮีโร่อะโดนกีบอะ มันต้องโดนกีบว่ะ เมื่อกี้ผมเห็นมันเปลี่ยนนะ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เนี่ยเห็นปะ มันเอฟเฟกต์มันขึ้นนิดหน่อยฮะ <laughs> มีอันเดียวเองเหรอเอฟเฟกต์โอ้เย่จัง โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็สำหรับด้วงบาคุกันก็เป็นประมาณนี้นะครับน่าจะแจกฟรีนะเดี๋ยวก็ต้องลองดู โอเคฮะ bye ครับผม